ชื่อสาโรจน์ หงส์ลดาลม
อืม
ซึ่งผมอาจารย์สาโรจน์มาครั้งหนึ่งแต่นานมากแล้วแต่ตอนนั้นเขาก็พูดประมาณว่าเหมือนกับแบบ อะไรอ่ะแบบเหมือนกับหลักจริยธรรมเนี่ยผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาพูดเรื่องจริยธรรมหรอกผมว่า เอาพวกพระเนี่ยนะพระเนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะถ้าให้ดูหนังโป๊อ่ะแล้วจูแข็งไหม
อืม
ผมบอกหนังโป๊เนี่ยจูแข็งไหมโอเคไม่รู้ว่าพระจะชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายผมไม่รู้ ถ้าอย่างเงี้ยมันผมบอกว่าทั้งหมดมันอยู่ที่สิ่งเร้า โอเคแต่ว่าถ้าสมมติคนเนี่ยมันสามารถจะสะกดอารมณ์ได้ก็จริงแต่ขณะเดียวกันถ้ามันอยู่ในสภาพเร้ามากๆเนี่ยผมว่ามันยากคือผมบอกว่าแต่ผมไม่ได้หมายว่าพระดูหนังโป๊แล้วจูแข็งหรือเปล่าแต่ถ้าจูแข็งแล้วหลังจากนั้นพระจะทำอะไร
เออ
คือผมถ้าพระอยู่ดีๆแล้วคือผมบอกต่อให้เป็นพระอะไรไงก็แล้วแต่ว่าดูหนังโป๊อะถ้าอีนี่ไม่กามตายด้านนะยังไงก็ต้องจูแข็ง
อืม
เพราะฉะนั้นว่าจะมาบอกว่าคนมันดีมันผมว่ามันอยู่ที่สภาพแวดล้อมด้วยและสภาพเราด้วย
อืมอืม ครับเพราะฉะนั้นอย่าง
นะ แต่ที่ผมไม่เห็นด้วยบอกว่านักการเมืองจะไปเอาอะไรนักหนากับนักการเมืองเรื่องจริยธรรมบอกเอาเดไม่เอาไม่ได้
ครับ
ต้องเอา
อ้าวแล้วอย่างนี้ น่าจะเป็นประเด็นที่แพทองธารต้องระวังเป็นพิเศษเลยไหม
มากอันนี้มาก
มากเลยเหรออืม
แล้วอีกอันหนึ่งนะครับผมจะบอกให้ตอนนี้นะครับทุกคนรวมทั้งนักข่าวอย่างพวกผมเนี่ยนะฮะก็พยายามไปตั้งคุยนะครับไปคุยด้วยว่า Digital Footprint ที่แพทองธารพูด112ไว้
อืม
ตอนหาแพทองธารก็จ้าบไม่ใช่ค่อยไม่ใช่ย่อยนะปากแจ๋ว
อืม เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหม
กวนนะเรื่อง เห็นไหม
เห็นแล้วใช่ไหม
เนี่ย โอ้เขากำลังคุยเรื่องนี้กันอยู่เดี๋ยวเธอจะจ้าบใช่ไหม
<laughs>
คือ ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยที่เราบอก Digital Footprint ทีนี้มันก็จะมีอย่างพวกอะไรพวกหม่อมปื้มอ่ะคุณปื้มอ่ะนะหม่อมหลวง
อ่าอ่า
เขาก็จะบอกเฮ้ยอะไรมันมาจากการเลือกตั้งแล้วทำไมมันโดนคนนู้นคนนี้สอยผมอ้าวก็มันมีกฎหมายอ่ะ
อืม
มันมีกฎไม่งั้นคุณก็ต้องไปบอกว่าไม่เอาเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเลยสิคือจะมาบอกการเลือกตั้งแล้วเสร็จแล้วไอ้คนเหล่านี้มาสอยเสยหรืออาจารย์ที่ธรรมศาสตร์บางคนมาบอกว่าเฮ้ยคนเลือกมาตั้งเยอะ
อ่า
แล้วคน มาสอยผมอ้าวแล้วผมถามใหม่งั้นผมถามใหม่ว่า แล้วถ้าสมมติอีการที่แบบอีเด็กคนนึงจะสอบผ่านไม่ผ่านเนี่ย แล้วทำไมอีอาจารย์คนนึงมีอิทธิพลเหนือมันวะ
<laughs>
ผมว่ามันในเมื่อมัน
คนละเรื่องกันในเรื่องแบบนี้อืม
มันต้องเอากฎเกณฑ์ผมบอกว่าก็ในเมื่อศาลมันตัดสินตามกฎหมายแล้วศาลมันก็มีถ้ามันไม่มีอำนาจมันก็ตัดสินไม่ได้ผมบอกว่าอ้าวเฮ้ยแล้วไปบอกว่าคนเลือกมาเป็น
ใช่ ใช่
14-15 ล้านคนไปเอาเขาออกผมอ้าว แล้วผมถามว่าเอาง่ายๆก็เวลาศาลจะตัดสินประหารชีวิตใครอ่ะมันก็คือตัดสินแค่ผู้พิพากษาคนนั้นคนเดียวอ่ะ
ไม่มีการโหวตนะ
ทำไม ผมถาม
<laughs>
แบบคืออีพวกเนี้ยนะผมต้องบอกว่าอีคนที่เรียนกฎหมายเนี่ยทำไมไม่ตั้งคำถามกลับไปว่าเฮ้ยอาจารย์พูดแบบนี้ได้ยังไงตกลงจะไม่ต้องเชื่อศาลใช่ไหมหรือไง
อ่าอ่า
หรือเอาอะไรนะทีนี้กลับมาเรื่อง
ได้
การถามจั่วประเด็นเนี่ยผมว่าเขาต้องไปเตรียมอีกเยอะผมว่าเขาต้องเตรียมอีกเยอะ
อืม
แล้วเป็นผลไม้ที่มันยังไม่สุกเต็มที่ มันไม่สุขเต็มที่จริงๆครับ
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาใช้ทีมของพรรคเพื่อไทยเดิมซึ่งก็มีปัญหามาโดยตลอดเนี่ย
แล้ว
มันจะจบยังไงนะ
ผมพูดจริงๆนะ คือยังไงก็ตามนะต่อให้มีทีมนะแต่เวลาถามสภาเนี่ยถ้าชี้ไม่หนีสภานะชี้ตอบไม่ได้หรอก
อ่า
ผมพูดเล่นๆนะผมเคยพูดเล่นๆบอกว่าถ้าเธอโดน ชื่ออะไรวะไอ้ไหมศิริกัญญาต้อนเรื่อง
อ่าอ่า
อุ๊งอิ๊งตายนะ
อืม
ตายเลยนะ
อืม
ตาย เพราะศิริกัญญาเนี่ยมันอย่างน้อยๆเขาก็จบมาทางเศรษฐศาสตร์แล้วอุ๊งอิ๊งเนี่ยรัฐศาสตร์แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้คือยังไงก็ตามสมมติโอเคผมคิดว่าจะตอบได้เก่งที่สุดก็คงเหมือนสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจำได้สมัยก่อนที่คนเขียนให้ปัดโทษ
ใช่
ปัดโทษอะไรประมาณ
ปัดโธ
คือก็จะอ่านได้แค่บทหรือมันก็ตอนคนไปแดกดันยิ่งลักษณ์ว่า thank you tea time
อ่า
อย่างเงี้ยคือยังไงเนี่ยผมว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องมาโดยผมว่ามันต้องมาโดยข้างในอ่ะ
โดยธรรมชาติโดยธรรมชาติอืม
การมีทีมอ่ะต้องมีแต่สมมติทีมเสร็จอย่างที่ผมยกตัวอย่างยิ่งลักษณ์ก็มีทีมแต่ก็เฟลไหมล่ะสุริยะก็มีทีมแต่ก็เฟลไหมล่ะ
ใช่ อืมก็ได้แค่นั้น
คือผมมองว่า เขาเร็วไปแต่ว่าประเด็น
เร็วไปอืม
พ่อเขาก็มองว่ามันไม่มีโอกาสแล้วไงถ้าไม่มาวัน
อ่าใช่
ไหน
เลยต้องเอาไปก่อน
ใช่ไหม ตายเป็นตายหมายตาย
<laughs> อ่ะเอาละ
อันนี้ผมพูดโดยตรงนะ
ได้ได้ได้
มี สายเขาแล้วมึงจะไปเขียนข่าวกระแทกเขาแล้วแบบบอกฉันไม่ได้กระแทกฉันพูดข้อเท็จจริง
อืม
แล้วก็เขียนเพื่อจะให้เขาเนี่ยมี behave มากขึ้นมีระวังตัวมากขึ้น
อืมอืม
แต่น่าสงสารน่าเป็นห่วงมากแล้วก็เป็นห่วง
นะ ได้ได้ได้
ประเทศไทยด้วยนะครับนะตอนนี้
ครับครับอ่ะ
ว่า แล้วเจอผู้นำแบบเนี้ยผมว่าจะยิ่งเหนื่อยมาก ครับ
ครับอ่ะเอาละครับวันนี้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ